สวัสดีครับ SteelPlay Channel นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีลงทะเบียนนะครับเข้าร่วมโครงการม สามสิบสามเรารักกันนะครับสำหรับกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้นะครับทางประกันสังคมนะครับก็ได้มีความชัดเจนแล้วนะครับที่จะเปิดรับสมัครนะครับสำหรับผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับวิธีลงทะเบียนของกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับในส่วนของสถานที่รับลงทะเบียนกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับและก็ยังไม่เคยลงทะเบียนเลยนะครับผมให้เข้าไปติดต่อนะครับเพื่อขอลงทะเบียนนะครับที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครนะครับหรือที่จังหวัดของท่านนะครับทุกแห่งทั่วประเทศนะครับที่ท่านสะดวกได้เลยนะครับผม ส่วนวันเวลารับลงทะเบียนนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบห้าไปจนถึงวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะครับผมเริ่มตั้งแต่เวลานะครับ แปดโมงครึ่งนะครับไปจนถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการเลยทีเดียวนะครับ หลักฐานสำหรับลงทะเบียนนะครับผู้ประกันตนนะครับจะต้องนำบัตรประจำตัวประชาชนนะครับแบบสมาร์ทการ์ดแล้วก็ยังไม่หมดอายุด้วยนะครับไปลงทะเบียนด้วยตนเองนะครับไม่สามารถที่จะให้คนอื่นไปลงทะเบียนแทนได้นะครับผม โดยสำนักงานประกันสังคมนะครับจะจัดเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกพร้อมให้คำแนะนำปรึกษารับเรื่องการลงทะเบียนนั่นเองนะครับสำหรับหน้านี้นะครับผมกลุ่มนี้นะครับให้รีบติดต่อประกันสังคมด่วนเลยนะครับผมสำหรับผู้ประกันตนนะครับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับแต่ให้ญาติพี่น้องเพื่อนๆที่มีเครื่องสมาร์ทโฟนลงทะเบียนให้ทางเว็บไซต์นะซึ่งผู้ประกันตนกลุ่มดังกล่าวนะครับจะไม่สามารถยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้นะครับเพราะเป็นสิทธิเฉพาะรายบุคคลนะครับ โดยสำนักงานประกันสังคมทั่วประเทศนะครับจะเปิดศูนย์ประสานงานทบทวนสิทธิ์ม สามสิบสามเรารักกันเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกันตนนะครับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับแต่ได้ทำการลงทะเบียนไปแล้วในรอบแรกก็คือช่วงวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะครับจนถึงวันที่เจ็ดมีนาคมนั่นเองนะครับสำหรับวิธีการติดต่อนะครับก็ขอให้รีบไปติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครนะครับผมหรือที่จังหวัดของท่านนะครับทุกแห่งทั่วประเทศนะครับที่ท่านสะดวกนะครับผม วันเวลานะครับที่จะขอรับสิทธิ์นะครับก็คือตั้งแต่วันที่แปดจนถึงวันที่สิบเอ็ดมีนาคมนี้เท่านั้นนะครับผมเวลา แปดโมงครึ่งนะครับไปจนถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับผม สำหรับหลักฐานที่จะไปยื่นลงทะเบียนนะครับ ผู้ประกันตนนะครับ จะต้องนำบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนะครับ ที่ยังไม่หมดอายุนะ ไปลงทะเบียนด้วยตนเองนะครับ ที่สำนักงานประกันสังคมนะครับ โดยทางสำนักงานประกันสังคมนะครับ จะจัดเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวก พร้อมให้คำแนะนำปรึกษารับเรื่องการลงทะเบียนให้นั่นเองนะครับสำหรับกรณีที่มีข้อสงสัยนะครับ หรือมีข้อสอบถามเกี่ยวกับโครงการม สามสิบสาม เรารักกันนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานประกันสังคมนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ พื้นที่ทั้ง สิบสอง แห่งเลยนะครับผม แล้วก็ที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดนะครับ หรือสาขานะครับ หรือโทรติดต่อที่สายด่วนนะครับ หนึ่งห้าศูนย์หก นะครับผม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ อย่าลืมนะครับ แชร์ให้เพื่อนๆได้รับทราบกันด้วยนะครับสุดท้ายนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ส่วนพี่ๆท่านใดนะครับ ถ้ามีข้อแนะนำหรือมีข้อสงสัยนะ พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ